วันนี้ก็กำลังโกงกันอยู่ องค์การโทรศัพท์ก็ขาดทุนอีก สี่หมื่น กว่าล้าน โกงทุกอย่างในเรื่องการขายรัฐวิสาหกิจที่บอกว่าแปรรูป เพราะไปทำตามแนวทางที่ ไอ เอ็ม เอฟ แนะนำ เขาเรียกว่าเดินตามรอย ไอ เอ็ม เอฟ และสุดท้ายเขาก็มายึดครองสินค้าต่างๆมันก็ทยอยกันขึ้นราคาและนั่นแหละครับโลกาภิวัตน์ก็คือความหายนะที่ปล่อยให้ทุนข้ามชาติเข้ามาดูดซับผลกำไรในประเทศนี้และเมื่อคนในชนบท สินค้าทางเกษตรตกต่ำ ของแพงข้าวสารแพงแต่ข้าวเปลือกมันถูกคนก็จนก็ต้องมาทำงานในเมืองใหญ่ๆในกรุงเทพสมุทรปราการพระประแดงและไปทำงานในต่างประเทศมันแสนตะทุกขเวทนา รัฐบาลไม่เคยใส่ใจ พอสิ้นปี พี่น้องเห็นไหมครับเดี๋ยวคอยดูเดือนเมษา พี่น้องที่มาทำงานในเมืองกลับไปบ้านเขาก็นั่งนับศพกระทรวงมหาดไทยนั่งนับเลยปีนี้จะต้องให้ตายน้อยกว่าปีที่แล้วสักสิบเปอร์เซ็นต์มันคิดได้แค่ตายมากตายน้อยนะ มันไม่เคยคิดว่าทำยังไงอย่าให้พี่น้องเราตาย อันนี้เป็นการเสียชีวิตโดยจงใจ เนื่องจากการพัฒนาประเทศที่ล้มเหลว ได้เดินตามแนวทางของธนาคารโลก ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ยอมเอาแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อหลวงได้ให้แนวทางเอาไว้มันไม่เคยทำครับพี่น้อง ถ้าทำแบบนี้ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิด เพราะประเทศนี้เป็นประเทศที่ผลิตอาหารอันดับหกของโลกเพียงพอที่จะเลี้ยงคนไทยอย่างเหลือเฟือ และ ร้ายไปกว่านั้นขณะนี้ในหลายพื้นที่ต่างชาติก็เข้ามาซื้อหมด นโยบาย Southern Seaboard ในภาคใต้ถ้าพี่น้องภาคใต้ไม่สู้พี่น้องจะไม่เหลืออะไรกินเลยนะครับต่อไปมันจะลุกล้ำไปหมดและจะอดอยากสุดท้ายก็จะเข้ามาขายแรงงานและไปรับจ้างในต่างประเทศเหมือนกับพี่น้องทั่วๆไปนั่นแหละครับ ไม่เหลือปัญหาที่มาบตาพุดก็เห็นไหมครับว่าก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังอยู่ และเราเห็นนะครับว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนในการที่แก้ปัญหามีแต่เรื่องจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งสมัยหน้าเท่านั้น เขาเป็นนักหากินทางธุรกิจทางการเมืองอาชีพจริงๆอาชีพหลักไม่ค่อยมีครับพี่น้องเอ้ย ดังนั้น ผมกราบเรียนพี่น้องตลอดนะครับว่าบ้านเมืองมันถึงเวลาที่จะต้องทำให้มีการเปลี่ยนแปลง คนที่ทำงานการเมืองนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวย แต่ขอให้เป็นคนดีมีศีลธรรมซื่อสัตย์สุจริตไม่โกงไม่กิน ไม่จำเป็นต้องจบจากต่างประเทศไม่จำเป็นนะครับ คนที่อยู่วัดมากมีศีลสูงเท่าไหร่คนนั้นแหละดีที่สุดครับพี่น้อง มันไม่ได้ยากอะไรในการบริหารประเทศ ทรัพยากรมันเพียงพอแต่คุณจัดการให้มันดี อย่าเอาประโยชน์แต่เมื่อคุณเอาประโยชน์ปัญหามันก็เกิดเราจะเห็นไหมครับว่า น้ำมันก็เหมือนกัน พี่น้องรู้ไหมครับน้ำมันที่เรากลั่นมาเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันเอากำไรคนขายน้ำมันมันรวยเอารวยเอา น้ำมันขนาดนี้สูงสุดบาร์เรลละหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์ หนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์เอาสามสิบคูณ เท่าไหร่ครับ สามพัน บาทหนึ่งบาร์เรล น้ำมันหนึ่งบาร์เรลโดยเฉลี่ยกลั่นเป็นน้ำมันออกมาเป็นน้ำมันละน้ำมันดิบหนึ่งบาร์เรลเนี่ยออกมาเป็นน้ำมันประมาณหกร้อยเก้าสิบลิตร หกร้อยเก้าสิบลิตรพี่น้องเราเอาสามสิบบาทคูณเข้าไปที่ตกเท่าไหร่ครับประมาณหนึ่งบาร์เรลมาขายได้เกือบ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่น กว่าบาท ขณะที่ต้นทุน สามพัน บาทเราเห็นไหมครับขั้นตอนกระบวนการผลิตมันแพง ถ้าคิดขั้นตอนการผลิตเพิ่มขึ้นอีกห้าเท่าน้ำมันยังเหลือลิตรละแค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาทเท่านั้นครับพี่น้อง ฉะนั้นน้ำมันมาเลเซียมันจึงต่ำกว่าบ้านเราสิบห้าบาทไม่ใช่เรื่องแปลก แต่มันโกงกันกินโยกนู่นโยกนี่วิธีช่วยพี่น้องยังไงเดี๋ยวจะตึงดีเซลไว้จนถึงเดือนเมษาเอาแล้วหลังเมษาว่ายังไงล่ะ มันขึ้นใช่ไหม ขึ้นก็ซวยใช่ไหม แล้วเราก็อย่างดีก็คอยไปตายหลังเมษาก็ชีวิตเราแค่นี้เหรอ ไม่มีวิธีการแก้ปัญหาที่ให้มันค่าครองชีพให้มันต่ำกว่านี้เหรอ ไม่เคยคิด นี่คือสิ่งที่ผมพูดนะไม่มีใครเอามาพูดเรื่องแบบนี้ ผมจะคิดให้ดูว่ามึงผลิตอะไรกันนักหนา ลงกันค่ากันค่าอะไรต่างๆ เพราะมันร่ำรวยกันมหาศาลมันมีหุ้นส่วนมันมีเงินใต้โต๊ะและเอาเงินเหล่านั้นแหละครับจะมาหาเสียงมาแจกมาจ่ายแล้วมานั่งวัดกันว่าการเมืองนี่ต่อไปต้องมีเงินเยอะไม่มีเงินเข้าไปไม่ได้ ถ้าการเมืองแบบนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าเผด็จการทุนนิยมสามานใช้เงินเป็นอาวุธซื้อทุกอย่างดันตำแหน่งเสร็จแล้วมันก็โกงกินขูดรีดพี่น้องประชาชน พี่น้องก็ยากจนจนตายนะครับพี่น้อง ดังนั้น เรามาต่อสู้แล้วต้องมีเข็มมุ่งและเป้าหมาย เราไม่ใช่มาเรื่องง่ายๆลงทุนแล้วพี่น้องต้องคิดให้ทะลุไปเลยว่าในชีวิต ครั้งหนึ่งก่อนจะตายเนี่ย เราจะทำอะไรต้องให้เป็นประวัติศาสตร์และเห็นว่าเรามีส่วนที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองนี้ให้บ้านเมืองมันเจริญขึ้นอย่างไร ให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง และก็ให้มีประเทศไทยมีเอกราชอำนาจอธิปไตย วัฒนธรรม ที่ดีงามของประเทศเราต้องรักษาไว้ เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์คนไทยให้อยู่ยงคงคู่ฟ้าดินตลอดกาลนาน ไม่ใช่คำสองคำก็ฝรั่งสามคำก็ฝรั่งสี่คำก็ฝรั่งไอ้ของดีๆที่เขามีไม่เอาแต่เสือกจะเอาของที่เร็วๆ พี่น้องครับวันนี้เราจึงเจอปัญหาสลับซับซ้อนและยุ่งยาก เพราะมีคนหน้าหล่อมันมาสลับ แล้วคนก็เลยมึนงงดูภาพที่ดีแต่เมื่อ ควัน เจือจางฝุ่นมันเริ่มหายออกไปพี่น้องจะเห็นธาตุแท้ของเขาอย่างสิ้นซากและจะรู้ว่าจริงๆไม่ใช่ของดีที่แท้ก็คือปีศาจตัวใหญ่นั่นเองครับพี่น้อง อ่านเรื่องปีศาจของเสนีเผาสาวพงษ์ไหม ถ้ายังไม่อ่านรีบไปอ่านและจะเข้าใจว่าคำว่าปีศาจเนี่ยมันหมายถึงการหลอกลวงให้คนเชื่อ ว่าตัวเองเป็นคนดี และวันนี้เวรกรรมหรือว่าแกเป็นคนที่ซาดิสก็ไม่รู้หรือว่าแกเกิดมาเพื่อให้ถูกเขาไล่ล่า เลยวันนี้ไปไหนเขาไล่ล่าแกอาจจะชอบก็ได้นะครับกลับมาแกสบายแกดื่มเบียร์ได้วันละหลายขวดกันมันกันเนี่ย ทีนี้แล้วก็ได้เข้าที่แล้วครับนั่งแต่วินาทีต่อไปก็เชิญแล้วพี่น้องเสื้อแดงไปไหนก็ว่าไปตามเพลงก็แล้วกัน นี่คือการสร้างกลไกและก็สร้างขึ้นเองนี่เขาเรียกว่ากรรม เนี่ยกรรมพี่น้องคุณสร้างกรรมแบบนี้คุณก็รับกรรมแบบนี้ ไม่ต้องกลัวฉะนั้นพวกเรามาชุมนุม ดูดิ ปล้ำอะไรกันนักหนากับทางตรงนี้เปิดแล้วมันได้อะไรจะเอาชนะ จะเอาชนะ นะแล้วคุณคิดว่าคนที่มาชุมนุมทำเพื่อชาติเนี่ยชีวิตเขามีค่าไหม คุณให้รถขับไปขับมาเนี่ยถ้าเกิดไปชนนะคุณว่าไง คุณคิดอะไร ในโลกที่เขาเจริญแล้วก็ต้องคิดเรื่องทรัพยากรมนุษย์นี่สำคัญที่สุด เขาต้องดูแล การแก้ปัญหาไม่ใช่มาเปิดตรงนี้การแก้ปัญหาคุณก็ทำตามที่เขาเรียกร้องสิมันก็จบ ทุกคนก็ได้กลับบ้าน ไม่ใช่มาเอาตรงนี้แล้วคิดว่าเขาจะกลับเหรอ และพวกเราก็ได้รับบทเรียนอะไรรู้ไหม พี่น้องจำไว้นะคนเหล่านี้ไว้ใจไม่ได้ ถ้าเมื่อไรพี่น้องมาน้อยเกินไปพี่น้องก็จะโดนรื้อต่อไปเรื่อยๆจำผมเอาไว้ เฮ้ยมันก็ กระแซะไปทีละนิดกระแซะกระแซะกระแซะไปเรื่อยๆชำนาญพวกนี้เพราะเขาไปวางแผนผมรู้ มีคนก็มาบอกผมแล้วก็กระแซะไปเรื่อยเดี๋ยวข้างหน้าถนนพิโลกก็จะแซะไปเรื่อย แล้วก็ก้าวแล้วก็จะอ้างว่าอะไรก็อ้างว่าก็คนมันน้อยเนี่ยการที่มีคนน้อยแสดงว่าเรามาบล็อกถนนไม่มีเหตุผล แต่ถ้านั่งเต็มถนนก็ไม่กล้าหรอกเพราะว่าคนมันเต็มไม่รู้จะทำยังไงไม่ได้ปิดคนมันเต็มมันจะไปไหนอ่ะ ฉะนั้นหลักการอันนี้ก็อยากให้พี่น้องได้เอาไปคิด ได้เอาไปคิดว่าในการชุมนุมนั้นผมสำรวจดูแล้วตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันบวกด้วยสามสิบสี่เมื่อปีสี่สิบเก้าคนที่มาชุมนุมเนี่ยประมาณหนึ่งล้าน ห้าหมื่นคนนะครับ ที่เดินเข้าเดินออกอยู่เนี่ย ถ้านั้นศิษย์เก่าหนึ่งล้านกว่าเนี่ยถ้ามา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมาคืนละ หนึ่งหมื่น ถ้าคืนละ หนึ่งหมื่น นะครับไม่ต้องมากหรอกครับถ้าเสาร์อาทิตย์สัก ห้าหมื่น เนี่ยรับรองนะครับไม่กี่เดือนก็จบ แล้วถนนนี่ไม่กล้ามายุ่งหรอกครับไม่กล้ากระจองงอแง วันนี้เขา รู้สึกว่า คงจะคิดว่า พันธมิตรอ่อนแรงเขาไปสรุปกันแล้วว่าพันธมิตรตอนนี้หมดแรงแล้วอ่อนแรงแล้วเดี๋ยวก็จะรู้เองอ่อนจริงไม่จริงเนี่ยเราก็ไม่ได้คุย แต่เราก็ต้องพิสูจน์อ่อนจริงไม่จริงถ้าอ่อนจริงก็เอาไป เรานักเลงอ่ะ ถ้าไม่เอาจริงก็สู้กันเพราะว่าหลักใหญ่คือพี่น้องบอกแล้วว่าการทำความดีเนี่ยมันต้องอดทน คนเลวอ่ะทำความดียาก แต่คนดีทำความเลวมันทำยากเหมือนกัน ไม่กล้าทำอ่ะพี่น้องไม่กล้า ไม่กล้า ฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะอดทนทำดีแล้วดูที่ว่า ถ้าเขามาปราบปรามเราเนี่ยมันจะอธิบายโลกยังไงผมยังมึนอยู่ผมจะอธิบายเรื่องอะไร มันจะอธิบายยังไงประเทศไหนคนชาติไหนคนอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันไม่ว่าประชาติประเทศไหนใครๆมันก็รักประเทศมันทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องบอกว่าคลั่งชาติบ้าชาติไอ้บ้า มึงไปพ้นๆเลย มึงจะดัดจริตยืนเคารพธงชาติถือแม่ออกไปนอกแถวเลย เพราะในเมื่อมึงมันไม่ไม่มีชาติแล้วนี่หว่า มึงไม่มีหัวนอนปลายตีนเนี่ยมึงไม่มีชาติเกิดมึงเกิดจากโพรงหมาเกิดอ่ะ เขาต้องไปสิ ทำเป็นหัวก้าวหน้าไอ้งี่เง่าเอ้ย เอาอะไรมาเที่ยวอธิบายเป็นนกนู่นนกนี่ผมบอกแล้วพี่น้องไงคนพวกนี้นะผมเนี่ยเดินทางมาทั่วโลกผมไม่อยากจะคุยเนี่ยไอ้คนพวกนี้มันรู้ไม่จริงหรอก รู้ไม่จริงหรอกที่ไหนในโลกนี้นะยิ่งอเมริกาเนี่ยมันชาตินิยมจะตายประเทศญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยไปดูดิที่ไหนเหมือนกันหมดแหละ แต่เขาไม่ได้คลั่งชาติแต่เขาต้องแสดงความเป็นเอกลักษณ์ทำไมเราเรียกร้องสิทธิ์ให้ชนกลุ่มน้อยชาวเขาเรายังปกป้องเขาใช่หรือเปล่า แม้แต่พันปลาเรายังอยากไม่ให้มันเสียไปเลย พันอะไรยังไม่อยากให้เสียไอ้พันตะกวดเรายังไม่อยากให้มันเสียไปอยากให้มันอยู่นะ อ่าแต่มันก็ไม่มีที่อยู่มันชอบไปอยู่ในทำเนียบไอ้พวกนี้มันก็หาที่อยู่แบบนี้ เพราะพันพันเดียวกันไปอยู่แถวนั้นมันก็ไปอยู่ใกล้ที่พันมันนะ นะครับวันดีวันดีพอฝนตกมันก็มาจูบกันแป๊บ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 เอาลิ้นประสานกันนะ ฉะนั้นพี่น้องอย่าไปเชื่อเฉพาะว่าเออน่าเชื่อนะพูดเก่งนะเป็นด็อกเตอร์นู่นนะทำวิจัยนะพี่น้องต้องฉลาดเชื่อในความเป็นเหตุเป็นผลเชื่อกับความจริง คิดง่ายๆคิดมาจากที่ตัวเราอะ และถ้าตัวเราลำบากเพื่อนก็ลำบากเอาใจเขามาใส่ใจเรา นี่นี่มันขาดความกล้าหาญไปเสียหมด ตำรวจก็เหมือนกัน ทำไมคุณไม่คิดบ้างไม่ว่าจะปราณีประนอมยังไงก็ตามแต่ผมคิดว่าการที่มารังแกคนที่เขาชุมนุมเพื่อประเทศชาติเนี่ยมันไม่มีไม่น่าจะทำเลย ไม่น่าจะทำ แม้จะละไมละม่อมยังไงแต่ว่าความรู้สึกทางจิตใจทุกคนมี เชื่อไหมว่าทุกคนมีความรู้สึกว่ามันรังแกกันนี่ ผมก็ยังมีความรู้สึกเลยว่าเอ๊ะมันอะไรกันวะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการเรียกร้องที่อธิบายได้ แต่คุณต่างหากรัฐบาลต่างหากที่คุณพูดเข้าข้างเขมรทุกคำเลยคุณกินอะไรเข้าไปอ่ะ แปลกประหลาดที่สุดเลยที่รัฐบาลนี้พูดไม่เหมือนกับประชาชนและเป็นเรื่องระหว่างประเทศนะครับไม่ใช่ระหว่างคนในประเทศขัดแย้งกันว่าคุณจะเข้าข้างกันในระหว่างประเทศเดียวกันคุณยังไม่เข้าข้าง แล้วก็เหมือนกับที่คุณพูดนะอย่าว่าแต่มาเป็นรัฐมนตรีเลยเป็นคนไทยคุณก็ไม่ควรจะเป็นซะด้วยซ้ำไป และไม่ควรอยู่ มันชัดเจนมากแล้วเรื่องแบบนี้ครับพี่น้องดังนั้นก็ขอให้พี่น้องได้มั่นใจ ได้ยืนหยัดต่อสู้แล้วก็ จัดระบบ หมุนเวียนกันให้ดีนะครับพี่น้องเหนื่อยกันสักหน่อยแต่ว่าความจริงเห็นไหมครับตัวเลขต่างๆที่คนเขาเห็นว่าแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วนี่มันเป็นปรากฏ ถ้านายอภิสิทธิ์จะทำเป็นมาตรฐานสากลที่เหมือนกับอภิปรายในสภาเป็นฝ่ายค้าน บริหารประเทศล้มเหลววันนี้ถ้าเป็นแบบนั้นนะเขาลาออกไปนานแล้วเขาไม่น่าด้านอยู่หรอก ไหนล่ะลองสร้างดูที่อย่าดีแต่พูด ดังนั้นพี่น้องครับเรามีหน้าที่ที่จะพูดวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความสุจริต ไม่มีอคติ ขอยืนยันว่าเราไม่เคยอคติเราไม่เคยหวังอะไรแต่เราต้องการทำหน้าที่ตรวจสอบเพื่อให้คุณปรับปรุงแก้ไขถ้าคุณแก้ไม่ได้เราก็ต้องอภิปรายไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะต้องออกไปจนได้แหละครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันดูแลเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้รถผ่านแล้วต้องดูนะครับบางทีใครจะโยนอะไรไม่มีใครช่วยได้หรอก เดี๋ยวตำรวจก็บอกว่าฉันกำลังหันหน้าไปทางนู้นเลยไม่เห็น มันโยนก็มาเนี่ยไม่มีใครเห็นหรอก ต้องระมัดระวังนะครับแต่เราอย่าไปกลัวต้องช่วยกันดูแลและทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้น นะครับอย่างน้อยไอเสียฝุ่นละอองมันก็เข้ามาในขณะที่เราชุมนุมกันอยู่ ดังนั้น แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อพี่น้องตัดสินใจที่จะทำหน้าที่มาทำหน้าที่มาใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญพี่น้องก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปครับก็ขอให้พี่น้องนะครับสู้ต่อไปครับ สู้ต่อไปครับ ส่งเสียงดังๆ ดังๆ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 ให้เขารู้ว่าวันนี้เรามากันเยอะพรุ่งนี้จะมามากกว่านี้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ